การปฏิบัติหน้าที่ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการในการช่วยเหลือและสนับสนุนในการบริหารงานกิจการของสถานศึกษา มีการวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุมกำกับ ดูแลเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานแผนและงบประมาณ งานบริหารทั่วไป งานกิจการนักเรียนโรงเรียนประจำ ความสัมพันธ์กับชุมชน และงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษา การปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยช่วยปฏิบัติราชการในเรื่องการบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบายและวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา วางแผนพัฒนาการศึกษา ประเมินและรายงานผลการจัดการศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา การจัดการกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การนิเทศและการวัดผลประเมินผล ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกเป้าหมาย จัดทำระบบการประกันคุณภาพการศึกษา การบริหารการเงิน การพัสดุและสินทรัพย์อื่น วางแผนบริหารงานบุคคล การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน วินัยและการรักษาวินัย การดำเนินการทางวินัย และการออกจากราชการ จัดทำมาตรฐานและภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่นในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และให้บริการวิชาการแก่ชุมชน การจัดระบบควบคุมภายในสถานศึกษา จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษา
การบริหารงานวิชาการ ดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครูและนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ต่อผู้เรียน มีระบบนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและรายงานที่ชัดเจน การบริหารงานแผนและงบประมาณ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ และดำเนินงานตามแผน มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดำเนินการจัดอบรมการพัฒนางานบุคคล ระดับสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะที่กคศกำหนด การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาของผู้ปกครองและชุมชน จัดทำแผนดำเนินงานตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการจัดกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน การบริหารงานกิจการนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำ และระเบียบวินัย การส่งเสริมประชาธิปไตย คุณธรรม จริยธรรม งานจิตอาสาพระราชทาน งานบริการ งานโภชนาการ งานอนามัยโรงเรียน งานส่งเสริมอาชีพ งานนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผล จากการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล องค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน